สายมูต้องไม่พลาดอาจารย์ชาญโฮลี่อังกูรทิมอุบล บวงสรวงสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาติอย่างยิ่งใหญ่ อาจารย์ชาญโฮลี่อังกูรทิมอุบล ผู้จัดพิธีสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาติ พร้อมบวงสรวงและแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสายมูรวมงานสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ณ ลานด้านหน้าตะวันนาบางกะปิ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากเก่งทัชยะขับเสภาแบบสดๆที่แต่งขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะทำเอาชวนขนลุก อีกทั้งยังได้เกียรติจากธิดานาคี มาร่วมรำถวายแบบสุดครั้งอลังการงานสร้างสมการรอคอย โดยในงานสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาติได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ ระหว่างวันที่ แปด กันยายน ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานจะได้พบกับการออกบูธสินค้ามากมาย หมอดูชื่อดังกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ที่มาเช็คดวงชะตาให้กับคุณ และยังมีพิธีอันเป็นมงคลยิ่งอีกมากมายภายในงานแบบจุใจ ยาวถึง เจ็ด วันเลยทีเดียวค่ะ และยังมีของมงคลแจกฟรี ย้ำแจกฟรีในทุกๆวันอีกด้วยค่ะ
ก่อนหนึ่งขอบคุณ น้องๆนะครับ มีพี่มารู้นะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาช่วยทำข่าววันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าสังเกตจริงๆจะมีสองวัตถุประสงค์เลยนะครับคือวัตถุประสงค์แรกก็คือ มีการบวงสรวงนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าเราจะตั้งที่นี่เดือนหนึ่งนะครับจะมีประชาชนแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนี้มาไหว้กันอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับตอนที่กำลังแถลงข่าวเนี่ยเราจัดงานแถลงข่าวคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าวันที่แปดกันยานะครับจะมีงานสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาติครั้งแรกนะครับและคงไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเป็น เป็นรูปแบบงานที่แปลกใหม่นะครับเพราะว่าเคยเห็นแต่ ไม่ได้มาห้างไม่ได้ออกอีเวนต์นะครับอย่างวันนี้นะครับถ้าน้องๆได้ไปถ่ายในช่วงที่เรามีการกวนน้ำอมฤตนะครับเราต้องการที่จะจำลองหรือทำพิธีกรรมให้น้องๆเห็นว่าวิธีการกว่าที่จะได้นะครับน้ำนมมาเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้สมาธินะครับเราใช้จริงๆอ่ะเราจะเห็นว่าอาจารย์ อาจารย์ปืนนะครับจะจะมีการท่อง คาถาอ่านโองการด้วยนะครับโหรภาษาโหรที่เรียกว่าอ่านโองการเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะเสริมสร้างกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะครับงานสืบชะตาพลิกชีวิตก็เช่นเดียวกัน นะครับเราอยากจะจัดงานในรูปแบบที่ว่านอกจากเราจะดูดวงให้แล้วเราอยากจะมีพิธีกรรมดีๆนะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับเพราะว่าแต่เราไม่สามารถเอามาได้หมดนะครับเพราะว่าหนึ่ง ระยะเวลา แปดถึงสิบสาม เนี่ยมันหกวันสองคือสถานที่ จำกัดด้วยนะครับฉะนั้นเราพยายามจะหาเคล็ดลับวิชาดีๆนะครับหลายๆวิชาที่เราคิดว่ามันสำคัญในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับ ความรักสุขภาพและก็โชคลาภนะครับแล้วเราก็เลือกพิธีกรรมที่ดีๆมาในวันนั้นจะมีอาจารย์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในสายมูสายนะเมตตาอันเนี้ยถ้ามางานนี้งานเดียวนะเอาเป็นว่าถ้าคุณมีเงินสิบสองบาทคุณก็มางานได้แล้วเพราะค่าครูเราเก็บสิบสองบาทนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคนเราอ่ะมีความทุกข์ไม่เหมือนกันฉะนั้นบางคนอาจจะมีเรื่องความรักบางคนต้องการโชคลาภบางคนต้องการหน้าที่การงานฉะนั้นเขาก็จะไปทำพิธีที่แตกต่างซึ่งเรามีครบนะครับมางานเดียวเท่ากับคุณไปตามสำนักทรงถึงสิบสำนักนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่สำคัญนะครับ คนที่มางานนี้แม้แต่ครูบาบุญล้อม ท่านก็เมตตาผมมา ห้าหก ปี นะครับ ผมเปิดบริษัทใหม่ๆท่านก็มาช่วยเจอมาช่วยเปิดบริษัทจนทุกวันนี้ผมดีขึ้นนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนที่มางานเนี่ยได้ใกล้ชิดท่านนะครับแล้วก็ได้ความเป็นสิริมงคล นะครับอาจารย์หลายท่านที่มาร่วมงานนี้นะครับส่วนมากก็จะรู้จักกันมาก่อนแล้วก็อาจารย์หลายท่านเป็นอาจารย์ที่มีความสามารถ สังเกตดูวันนี้เราเชิญลิต้ามาเราเชิญเก่งมาทุกคนมีความสามารถนะครับหมอดูที่ทำพิธีกรรมก็เหมือนกันนะครับทุกคนมีความสามารถฉะนั้นผมอยากให้คนที่มางานเนี่ย ได้สิ่งดีๆกลับไปผมบอกเลยถ้าคุณมีสิบสองบาทคุณก็มางานได้สิบสองบาทคุณอาจจะกลับเป็นสิบสองล้านก็ได้นะ อาจจะถูกหวยไงนะครับอันนี้ผู้เล่นแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องทำงานฉะนั้น สืบชะตาพลิกชีวิต หมอดูช่วยชาตินะครับเพราะว่าเราต้องการให้หมอดูหรือนักพยากรณ์ที่ผมรู้จักเนี่ยที่ทำงานกันมา ห้าหก ปีเนี่ยนะครับได้มาช่วย นะครับมาออกคำทำนายได้มาช่วยให้คำปรึกษากับคนที่เขาอาจจะตอนนี้เขาอาจจะต้องการกำลังใจนะครับเขาอาจจะต้องการสิ่งที่เป็นคำแนะนำที่ดีๆนะครับซึ่งหมอดูเนี่ยเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วนะครับที่เราจะทำนายนะครับอันนี้วันนี้วัตถุประสงค์ที่ตอบน้องคือวันนี้เราจัดงานเพื่อที่จะแถลงข่าวงานเรานะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาติ แปดถึงสิบสาม กันยายนนะครับเดอะมอลล์บางกะปิชั้นสี่นะครับ
ถือว่าเป็นการรวบรวมหมอดูทั้งหมดเลยมาอยู่ในงานนี้เลยไหมคะอาจารย์
จริงๆก็มีนับร้อยนะครับแต่ว่าถามผมนะครับผมเองก็ก็ก็เอาจริงผมก็ทำงานทางด้านนี้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าตัวเองก็มีปัญหาแล้วบังเอิญแล้วก็ได้ไปเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยนั้นผมเลยบอกว่าหมอดูบางคนแม่นนะไม่ได้ออกสื่อแต่แม่นจริงๆเพราะผมเองเนี่ยก่อนที่ผมจะเรียนเนี่ยผมก็ต้องต้องดูหมอมาก่อนฉะนั้นหมอหลายคนเนี่ยผมว่าแม่นไม่จำเป็นต้องออกโทรทัศน์ฉะนั้นคนที่มาเนี่ยผมว่า ผมอยากให้ลองดูอ่ะและค่าครูโดยปกตินะครับต่ำสุดเท่าที่คุณเคยเห็นเนี่ยสามร้อย แต่มาตรฐานจะอยู่ที่ห้าร้อยอาจารย์บางขั้น หนึ่งพัน บาทนะครับถ้านอกสถานที่อาจจะมีถึง สองพัน แต่มางานนี้สองร้อยบาทเพราะว่าเราต้องการที่จะ save cost และอาจารย์หลายท่านที่มาช่วยเนี่ยท่านก็มาด้วยใจจริงๆนะครับถือว่ามาในราคาที่ถูกเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนที่มาเนี่ย มาทำพิธีกรรมสิบสองบาทมาดูดวงสองร้อยบาทนะครับ
ถือว่าอาจารย์นี่เป็นคนที่ พลิกชีวิตเองเลยก็เลยอยากให้
ใช่ใช่ใช่
พลิกชีวิตเหมือนอาจารย์เองยังไงบ้าง
ก็ตัวผมเองนะครับผมก็จะมีพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งเรียกว่าเบิกพระแม่ธรณีแปดปีที่แล้วจริงๆเนี่ยถ้าถ้าพูดจริงๆเนี่ยนะอาจารย์ที่เป็นหมอดูที่อยู่ที่เนี่ยเป็นพยานได้ดีตอน หกเจ็ด ปีที่มาทำงานกับผมอ่ะบริษัทผมแทบจะปิดอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า ขาดทุนนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ไปเรียนแล้วก็ไปเจออาจารย์ได้แนะนำวิธีพิธีเบิกพระแม่ธรณีผมเอามาใช้ในงานนี้ด้วยนะเพราะว่าทำให้ผมดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเราต้องทำหลายอย่างด้วยนะครับแต่การที่เราได้ ได้สิ่งที่ดีๆกลับมาได้กำลังใจทำให้เราอยากที่จะเอาเอาวิชาที่เราได้มาเนี่ยมาถ่ายทอดผมถึงเลยบอกเลยว่าผมขออาจารย์หลายๆท่านแม้แต่อาจารย์สัมพันธ์ที่อยู่ในตรงนี้นะครับถ้าคุณไปทำพิธีส่วนตัวนะต้องมี หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทถามว่าอะไรมันจะแพงขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องมีบายศรีบายศรีที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแสนนะครับฉะนั้นมางานเนี่ยบายศรีสองแสนเนี่ยผมทำไว้ให้ในงานแล้วฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียค่าบายศรีอันนี้คุณลดไปแล้ว ค่าอาหารที่คุณเห็นเนี่ยนะครับที่จะต้องไหว้อาหารมงคลเนี่ยมันก็เป็นหลักแสนเหมือนกันอันนี้คุณก็ไม่ต้องเสียฉะนั้นพิธีกรรมค่าบวงสรวงต่างๆเราจัดไว้คุณหมดแล้วแค่ขอค่าครูสิบสองบาทนะครับคุณก็สามารถร่วมพิธีกับเราได้อันนี้เราต้องการที่จะ ให้ประชาชนเนี่ย ที่มีทุกข์หรือมีปัญหาเนี่ยได้มาร่วมพิธีโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเป็นหลักหลายๆพันหรือหลักหมื่นนะครับ
ให้อาจารย์เชิญชวนอีกสักหนึ่งครั้งค่ะว่ามากันได้ที่ไหนเวลากี่โมงถึงกี่โมงอะไร
ครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับฝาก ช่วยนะครับเผยแพร่ข่าวนะครับสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาตินะครับเพราะในงานยังมียังมีการออกบูธด้วยเราต้องการให้คนที่ต้องการจะค้าขายของคือต้องการรายได้เนี่ยมาออกบูธด้วยนะครับเพราะว่าก็จะช่วยกันเพราะผมคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานเยอะอย่างน้อยคนที่มาเช่าบูธออกบูธเนี่ยก็จะมีรายได้ด้วยฝากนะครับถ้าสื่อมวลชนนะครับ งานนะครับสืบชะตาพลิกชีวิตหมอดูช่วยชาตินะครับครั้งแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะจัดเป็นครั้งที่สองนะครับวันที่แปดเน้นนะครับวันที่แปดกันยาวันนี้แปดเดือนแปดบวงสรวงนะครับแปดกันยานะครับเปิดงานวันแรกนะครับถึงวันที่สิบสามกันยาที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับชั้นสี่ เอ็ม ซี ซี Hall ครับยังไงท่านสื่อมวลชนมานะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมีน้ำน้ำอมฤตน้ำนมให้ทุกท่านได้ดื่มแล้วขอให้คนที่มาดื่มแล้วก็มางานนี้นะครับกลับไปประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่คุณหวังนะครับแล้วก็ คุณต้องการความรักก็ให้สมหวังต้องการหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าต้องการโชคลาภก็ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังที่สำคัญนะครับขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นะครับคนที่มาร่วมในงานนี้ผมว่า คุณอาจจะต้องเจอสิ่งที่ดีๆแน่นอนนะครับ
อาจารย์เห็นบอกอาจารย์จะมีงานใหญ่อีกมีงานไม่สลับอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็วันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับได้เรียนเชิญท่านนายกนะครับ ท่านชาตรีศรียาศรียาภัยนะครับท่านชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับฝากฝากอีกงานหนึ่งไปร่วมงานกันนะครับการมอบรางวัลมณีเมขลานะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่ห้างโชว์ดีซีมอลล์นะครับตรงพระรามเก้านะครับเพราะว่าเป็น หยุดไปหลายปีแล้วนะถ้าถือผมจำไม่ผิด สามสี่ ปี นะครับกลับมาจัดอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีดาราดังๆไปร่วมงานมากมายนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไปร่วมงานกันเยอะๆแล้วเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวผมมีของมงคลไปแจกด้วยนะครับ